สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กิสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคีร์กิสซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าพณท่านนายซาดีจาปารอฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กิสกรุงบิชเคกในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคีร์กิสข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวคีร์กิส ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองต่างมีสัมพันธไมตรีอันดีและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมากว่าสามทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐคีร์กิสจะแสวงหาโอกาสเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุนตลอดจนความร่วมมือทางวิชาการให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานและผลิตภัณฑ์หม่อนไหมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผู้ให้การสนับสนุนกรมหม่อนไหมเข้ารับพระราชทานใบประกาศนียบัตรเกียรติคุณ กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทยเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไหมไทยคุณภาพให้เป็นที่รู้จัก ตลอดจนเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมของเกษตรกรให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรง รวมทั้งเป็นการสร้างความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยที่มีเครื่องหมายรับรองตรานกยูงพระราชทานว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพให้แก่ผู้บริโภคทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบแปด ภายใต้แนวคิดไหมไทยล้ำค่าสายใยแห่งภูมิปัญญาพัฒนาสู่สากล ภายในงานมีกิจกรรมอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติการจัดแสดงเครื่องหมายตรานกยูงพระราชทานประเภทผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไทยยกดอกลำพูนผ้าไหมแพรวาผลงานการประกวดเส้นไหม
การรับรองพันธุ์จาก
ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานและผลิตภัณฑ์หม่อนไหมประจำปี
การเกษตร
สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับหม่อนไหมรวมทั้งการออกร้านจำหน่ายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมไทยและสินค้าหม่อนไหมกว่า สองร้อย ล้านค้า และที่น่าสนใจคือ Silk Home การจำลองการใช้ชีวิตประจำวันในห้องรูปแบบสตูดิโอคอนโดมิเนียมที่มีผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมเป็นหลักตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนซึ่งผลิตภัณฑ์ใน Silk Home จะมีรายละเอียดของสินค้าและช่องทางการจำหน่ายผ่านทาง คิว อาร์ Code ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตัดเย็บชุดผ้าไหมลำลอง โดยช่างตัด
โดยการแสดงนิทรรศการครั้งนี้วงจร ระหว่างศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่และ
วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์เพื่อทำการผ่าตัดทำหมันสุนัขของประชาชนจำนวนหกตัว การนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ด้วยการให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการทำหมันสุนัขสัตวแพทย์แนะนำให้ทำหมันก่อนอายุครบแปดเดือนซึ่งเป็นช่วงก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือก่อนแสดงอาการเป็นสัตว์ครั้งแรกส่งผลดีคือสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ลดโอกาสเกิดเนื้องอกบริเวณเต้านมในสุนัขได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้า ซึ่งในกรณีรุนแรงอาจกลายเป็นมะเร็งได้ ลดภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขเพศผู้และเป็นการคุมกำเนิดถาวรช่วยควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัขตลอดจนลดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอีกด้วย โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานตั้งขึ้นเพื่อให้บริการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยทีมสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยรวมถึงเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทยศาสตร์และสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยทั่วประเทศครั้งที่แปด ซึ่งในปีนี้มีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพจัดงานระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและสนับสนุนการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเครือข่ายคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และเป็นเวทีในการระดมความคิดความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเสนอนโยบายและแผนพัฒนากิจการมหาวิทยาลัยกลุ่มต่างๆในงานสัมมนาคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยทั่วประเทศครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมหลักคือการรับฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อนำเสนอประเด็นที่สำคัญในการขับเคลื่อนการอุดมศึกษาการประชุมหารือและอภิปรายกลุ่มย่อยและการสำรวจการจัดการเชิงพื้นที่เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอดภายใต้บริบทของการส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศต่อไป จบข่าวในพระ